สำนักงานส่งเสริมการท่องเที่ยวกองทัพบก ภูมิใจเสนอ โครงการพัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพแหล่งท่องเที่ยวในเขตทหาร ท่องเที่ยวปลอดภัยหัวใจสีเขียว โดยผ่านเทคโนโลยีเสมือนจริง เทคโนโลยี เอ อาร์ หรือ Augmented Reality เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ผสานเอาโลกแห่งความเป็นจริงเข้ากับโลกเสมือนจริง โดยอาศัยการส่องเครื่องหมายผ่านจุดระบุตำแหน่งในระยะห่าง ห้าสิบ เซนติเมตร ซึ่งจะทำให้ภาพวัตถุที่เห็นในจอภาพกลายเป็นภาพ สาม มิติ เราจึงนำมาประยุกต์ใช้กับแหล่งท่องเที่ยวในเขตทหาร พระราชวังพญาไท และสถานตากอากาศบางปู เพื่อให้เป็นที่รู้จักกว้างขวางมากยิ่งขึ้น แอปพลิเคชัน เอ อาร์ พญาไทพาเลส และแอปพลิเคชัน เอ อาร์ บางปู วิธีติดตั้งแอปพลิเคชันผ่านระบบ Android ให้ไปที่ Play Store ค้นหาคำว่า เอ อาร์ พญาไทพาเลส จากนั้นกดติดตั้ง กดยอมรับ และกดดำเนินการต่อ และจะต้องดาวน์โหลดผ่าน Wi-Fi เท่านั้น วิธีการติดตั้งแอปพลิเคชันผ่านระบบ iOS ให้ไปที่ App Store ค้นหาคำว่า เอ อาร์ พญาไทพาเลส จากนั้นกดติดตั้ง และจะต้องดาวน์โหลดผ่าน Wi-Fi เท่านั้น วิธีการใช้งานแอปพลิเคชัน ให้ส่องไปที่จุดระบุตำแหน่ง ภาพโมเดลสามมิติจะปรากฏขึ้นมา กดปุ่มล็อกเพื่อคงภาพสามมิตินั้นไว้ เลื่อนซ้ายขวาเพื่อหมุนโมเดล และใช้สองนิ้วเพื่อซูมเข้าและออก สามารถถ่ายรูปโมเดล หรือถ่ายรูปคู่กับโมเดลก็ได้ และแชร์ลงใน Facebook พิมพ์ข้อความโดนๆลงไปได้ ไปที่ตั้งค่าเพื่อเลือกเปลี่ยนเสียงบรรยายเป็นภาษาอังกฤษได้ อย่าลืมดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน แล้วไปเที่ยวพระราชวังพญาไทกับสถานตากอากาศบางปูกันนะครับ